รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมืองไทยน่ารู้เช่นเคยนะคะ ซึ่งจะมีข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าช่วยกันระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะโควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ยังมีเรื่องของการดำรงชีวิตที่จะต้องร่วมกันดำเนินต่อไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมให้ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งท้ายไตรมาสแรกของปีกับกิจกรรม Amazing Thailand City Run มันฟินเวอร์ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะผู้บริหารที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมมีผู้ร่วมกิจกรรมทะลุเป้าเกิน หนึ่งหมื่นสามพัน คนเส้นทางวิ่งเริ่มจากเสาชิงช้าเพื่อเก็บคะแนนในจุด checkpoint ตลอดเส้นทางอาทิลานคนเมืองสะพานปีกุลเป็นต้นในระหว่างทางยังแวะร้านอาหารชื่อดังที่ได้รับการรับรองจากมิชลินไกด์อีกด้วยทั้งนี้หวังปั้นให้เป็นกิจกรรมกระตุ้นกระแสท่องเที่ยวเชิงกีฬารูปแบบใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวไทยให้ต่อเนื่องค่ะ
เราก็ต้องพยายามจัดกิจกรรมเพื่อดึงให้คนไทยเราไปร่วมกิจกรรมให้มากที่สุด แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวในกิจกรรมที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัด
ตอนนี้เราก็มีทำ Sea Sand Fun ซึ่งจะเป็น sport tourism ร่วมกับวงการกีฬาในหลาย ๆ จังหวัด โดยที่จะเป็นพื้นที่นำร่องที่ สาม จังหวัด ภาคใต้นะคะ กรุงเทพกระบี่แล้วก็สุราษฎร์นะคะ เราต้องการให้คนไทยไปใช้เงิน แล้วก็ไปท่องเที่ยว จะเป็นการกระจายรายได้ แล้วก็สร้างความอยู่รอดให้กับผู้ประกอบการอย่างแท้จริงนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ
เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนมาตรการด้านความสะอาดและปลอดภัยให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐและเอกชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเดตอลร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยพร้อมรณรงค์เครือข่ายทั่วประเทศให้ตระหนักถึงความสำคัญและมีความมั่นใจภายใต้สัญลักษณ์ เอส เอช เอ บันทึกข้อตกลงครั้งนี้จะเพิ่มความปลอดภัยด้านสุขอนามัยและการรับรู้ให้กับธุรกิจที่เป็นพันธมิตรของททท.มีเดตอลร่วมประชาสัมพันธ์ตราสัญลักษณ์ เอส เอช เอ พร้อมจัดแคมเปญช่วงสงกรานต์อย่างปลอดภัยแจกผลิตภัณฑ์เจลทำความสะอาดมือ สองแสน ชิ้นด้วยค่ะ
เดตอจะเข้ามาช่วยนะครับทททในการที่จะโปรโมทในเรื่องของมาตรฐาน เอส เอช เอ ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เห็นว่ามาตรฐานด้านสุขอนามัยของประเทศไทยนั้นเป็นได้การยอมรับระดับโลกนะครับกับพี่น้องประชาชนคนไทยให้ตระหนักถึงความสำคัญถึงความสะอาดนะครับความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้น
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวของประเทศไทยในกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพสูง ททท.จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬากอล์ฟกลุ่มชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศไทยหรือกลุ่ม Expat เมื่อเร็วๆนี้ สอง กิจกรรมได้แก่ The Minister Cup สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด และ Amazing Thailand Expat Golf Tournament Series พร้อมเชิญคณะทูตานุทูตและหอการค้าของประเทศต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมกอล์ฟณสนามอัมพายกอล์ฟคลับจังหวัดปทุมธานี นอกจากสร้างการรับรู้ในมาตรฐานด้านสุขอนามัยของไทยแล้ว ยังกระตุ้นการเดินทางข้ามภูมิภาคของกลุ่ม Expat อีกด้วยค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ก็คือเชิญชาว เอส แพค และคณะทูตานุทูต มาตีกอล์ฟมาร่วมสังสรรค์ส่งไลน์หรือส่งอะไรก็แล้วเป็นข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมทั้งพวกบล็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์ของต่างประเทศการที่ให้เขาเข้ามาร่วมงานในวันนี้ก็เพื่อจะได้ เป็นการสื่อสารว่าประเทศไทยเราเริ่มการเปิดประเทศแล้วณขณะนี้
จังหวัดระยองชวนเที่ยวงานระยอง International SUP Fest สองพันยี่สิบเอ็ด Festival ริมหาด เดินกินฟินและเล่นกีฬา ชมการแข่งขันพาย ซัพบอร์ด อิ่มอร่อยฟิน กับร้านค้าร้านอาหาร Food Fest on Beach ฟังดนตรีเคล้าเสียงคลื่น และกิจกรรม ดี ไอ วาย บนชายหาด ที่อ่าวไข่แหลมแม่พิมพ์ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง โดยเตรียมมาตรการควบคุมด้านสาธารณสุขอย่างเข้มข้นค่ะ
ในช่วงนี้เราอยากจะให้มุ่งเน้นในเรื่องของมาตรฐานชานะครับ เอส เอช เอ นะครับการไม่ตกนะครับมา เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็กีฬาเหล่านี้มันก็คือไม่ได้ไม่ได้เป็นการรวมตัวกันเยอะๆอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินเดินทางมาเองในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนครับพบกันที่อ่าวไข่นะครับ
และช่วงนี้ฤดูกาลแห่งผลไม้ที่จังหวัดระยองก็กำลังออกผลผลิตรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เช่นเดียวกัน ทั้งทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง สับปะรด และสละในช่วงเดือนเมษายนถึงกรกฎาคมของทุกปี เจ้าของสวนดังมาร่วมการันตีความอร่อยสดใหม่ และคุณภาพที่คุ้มค่าแก่การเดินทางไปชิมถึงสวนค่ะ
ไประยองนอกจากรับประทาน ผลไม้อร่อยนะก็ยังได้ท่องเที่ยวกับทะเลยังได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็อยากจะเชิญพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะฮะได้ไปเที่ยวจังหวัดระยองครับเรียนเชิญครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผนึกกำลังบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เปิดตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้า พี อี เอ Volta อย่างเป็นทางการ ณ พี อี เอ Volta สถานีบริการน้ำมันบางจากสาขาชะอำปาร์ค เพื่อให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามั่นใจกับบริการสถานีหัวจ่ายอัดประจุไฟฟ้า ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก เร่งเปิดให้บริการให้เพียงพอครอบคลุมทุกทิศทั่วไทย รองรับรถ อี วี หลากหลายรุ่น ปัจจุบัน พี อี เอ Volta เปิดบริการแล้ว สามสิบสอง สถานี สามารถใช้บริการผ่าน พี อี เอ Volta Application บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้แล้วค่ะ
ให้ผู้ใช้รถ อี วี Car เกิดความมั่นใจว่า ไม่ว่าท่านจะวิ่งไปทิศไหนไปทิศเหนืออีสานกลางหรือใต้เนี่ยนะครับ ทุกระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรทั้งขาขึ้นขาล่องเนี่ยสถานีจะมีสถานีชาร์จ เพื่อให้ท่านมั่นใจว่าท่านไปได้ทุกที่ในประเทศไทยครับ
แวะปั๊มบางจากนะครับเติมแบตเตอรี่ระหว่างรอกาแฟหนึ่งแก้วนะครับพอกาแฟหมดแก้วก็สามารถจะขับต่อได้อีก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลนะสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคเราหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ รถ อี วี ก็จะเป็นรถคันแรกของพวกเราทุกคนแทนที่จะเป็นรถคันที่สองนะครับ
กสศจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศพร้อมโชว์ผลงานความคิดนักศึกษาทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงหลังจบการศึกษาระดับปวสรุ่นแรกป้อนเข้าสู่ตลาดสายอาชีพกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก คนเพื่อช่วยเหลือเด็กขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้เรียนสู่การมีอาชีพมีอนาคตและพาครอบครัวหลุดพ้นความยากจนได้โดยครั้งนี้เป็นการจัดประชุมผ่านรูปแบบออนไลน์และออนไซต์จำนวน ห้า พื้นที่คือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่สงขลานครราชสีมาและชลบุรีเป็นความสำเร็จก้าวแรกที่ได้สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยค่ะ
เป็นรุ่นแรกที่จบการศึกษาเป็นการให้โอกาสกับเด็กเยาวชนที่มาจากครอบครัวที่เขายากลำบากที่สุดเราจะต้องไป คัดกรองนะครับไปดูสภาพความเป็นอยู่ที่บ้านที่ครอบครัวจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพว่าประมาณสักหนึ่งในสี่มีงานทำแล้วนะฮะไม่ใช่ว่าจบแล้วเราเราก็ทิ้งกันนะฮะแต่ว่าจะตามดูชีวิตเข้าไปนะฮะเราก็จะมั่นใจมากขึ้นว่าการให้โอกาสทางการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับ
คุณผู้ชมคะ เราจะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนนั้น เราทุกคนนะคะต้องช่วยกันให้ความร่วมมือด้วยนะคะ นอกจากที่จะป้องกันตนเองแล้วต้องนึกถึงสังคมรอบด้านให้มากๆด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้สู้ภัยวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันค่ะ วันนี้รายการเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับวิถีธรรมวิถีไทยได้ใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ ซึ่งสามารถรับชมได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ